ส่วนของบทความนะครับก็จะมีเมนูอยู่หลายเมนูเลย อย่างเช่นเมนูหน้าแรก เมนูหน้าแรกนี้ ถ้าเราคลิกที่คำว่าเว็บไซต์ ก็จะปรากฏที่ตรงนี้นะครับ แล้วยังมีเมนูอื่นๆ ก็คือที่เกี่ยวกับเรา เกี่ยวกับบริษัทคณะกรรมการวิสัยทัศน์ แผนการตลาดหรือว่าติดต่อเรา ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะมาแก้ไขที่แผนการตลาด คลิกที่แผนการตลาดเลย แล้วก็คือจะขึ้นมาหน้านี้ ตรงนี้ก็คือว่า ก่อนที่ไปตรงนั้นนะครับ ก็มาที่ตรงหัวข้อก่อน หัวข้อนี้คือแผนการตลาด ถ้าเราไม่ชอบคำว่าแผนการตลาดก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ สมมุติเราต้องการที่จะเพิ่มรูปภาพเข้ามาที่ตรงช่องรายละเอียดช่องนี้ ให้คลิกที่คลังรูปภาพ วิธีนี้เป็นการเพิ่มรูปภาพจากเครื่องคอมของเรา อันนี้เป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพนะครับ 1 ให้คลิกปุ่ม Browse ถ้าเป็น Internet Explorer มันเขียนชื่อว่า Browse ถ้าหากเป็น Google Chrome ขึ้นว่าเป็น Choose File แต่ถ้าหากใครตั้งเป็นแบบภาษาไทยก็จะตรงนี้จะเป็นปุ่มคำว่าเลือกไฟล์นะครับ คลิก1ครั้ง แล้วเราก็หารูปภาพที่เราต้องการ สมมุติว่าผมต้องการรูปภาพนี้ ก็คือคลิกที่รูปภาพนี้1ครั้ง แล้วกดปุ่ม Open แล้วก็กดปุ่มคำว่าเพิ่มรูปภาพนะครับ นี่ก็คือเพิ่มรูปภาพเข้ามาแล้วตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอาอีกรูปภาพหนึ่ง นี่ หรือว่าดับเบิลคลิกเอาก็ได้ครับ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มรูปภาพ นี่รูปภาพก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมาเป็นการที่เราจะนำเอารูปภาพไปใส่ที่ช่องรายละเอียด วิธีการก็คือคลิกขวาที่รูปภาพ Copy Image หรือว่าคัดลอกรูปภาพก็ได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาที่หน้าช่องรายละเอียด เราคลิก cursor หรือว่าเมาส์ตำแหน่งที่เราต้องการตัวกระพริบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl V นี่นะครับบนคีย์บอร์ด Ctrl บวก V กด Ctrl แช่ไว้ แล้วก็กดตัว V 1ครั้งเบาๆ ปุ๊บ ก็คือจะขึ้นรูปภาพมาให้เราเลย ต่อมาในส่วนฝั่งของรายละเอียดก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจ Edit นี้ก็คือเป็นการกลับ ตรงนี้คือ undo คือกลับคืนนะครับ นี่กลับคืน ถ้าเราต้องการไปหน้า redo ก็ตัวนี้ นี่ อันนี้ก็คือเป็นการ cut copy นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือเป็นการเพิ่มเป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอ อันนี้เรียกว่าเป็นการทำลิงก์ วิธีการทำลิงก์ ลิงก์นี้หมายถึงว่าถ้าหากเราทำการคลิกที่ตำแหน่งไหนจะเป็นข้อความหรือรูปภาพ ก็จะไปในตำแหน่งไปตามลิงก์หรือว่าเว็บที่เราต้องการ อย่างเช่นผมต้องการที่จะให้คลิกที่ข้อความนี้นะครับ แล้วให้ลิงก์ไปที่เว็บไซต์ ชื่อว่าสนุก .com มาคลิกที่ insert แล้วก็ insert link ก็ได้ หรือคลิกที่ตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็คือให้ใส่ลิงก์ที่เราต้องการ ปกติการทำลิงก์ต้องมี http:// แล้วก็ www ตามด้วยชื่อที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นสนุก .com ตรงนี้ก็คือเป็น title ก็คือข้อความปกติก็จะเป็นข้อความอันนี้หรือพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ครับ คลิกประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นตรงนี้ก็คือ title พอเราเอาเมาส์ไปวางไว้ตรงคำว่าคำแนะนำขายสินค้า สักแป๊บหนึ่งสัก 4-5 วิก็จะขึ้นข้อความว่าคลิกให้นะครับ อันนี้ ตรง target นี้หมายถึงว่าถ้าหากเราเลือกเป็น new window พอคลิกที่ค่าแนะนำสินค้า 15% แล้ว มันก็จะไปตามลิงก์ที่เราต้องการพร้อมทั้งเปิดแท็บหรือว่า Windows ใหม่นะครับ ถ้าเราเลือกเป็นตัวนี้ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการให้มันเปิดแท็บเราก็เลือกเป็น none นะครับ หลังจากนั้นผมก็กดปุ่มโอเคเลย นี่อันนี้ก็คือเป็นการสร้างลิงก์ให้เรา ถ้าเราต้องการที่จะลบลิงก์ เลือกตรงนี้เป็นสีดำกดเลือกตรงนี้ แล้วก็ลบลิงก์นะครับ ลบอันนี้ลบออกทั้งหมดเลย นี่ ส่วนนี้ไม่ต้องลบนะครับ เพราะว่ามันเป็นข้อความเดียวกัน แล้วตอบโอเค เห็นไหมครับ ลิงก์ก็จะหายไปแล้ว ส่วนต่อมาก็คือเป็นการ insert รูปภาพ แต่วิธีนี้ผมยังไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวมันจะสับสนนะครับ เดี๋ยวไปใช้การเพิ่มที่ผมบอกไป หรือถ้าหากเราเข้าไปที่เว็บไซต์สักเว็บหนึ่ง แล้วเราอยากได้รูปภาพจากเว็บไซต์นั้นมาใส่ที่ตรง image ตรงรายละเอียดของเรานะครับ ผมเห็นรูปภาพนี้ นี่นะครับ ผมก็คลิกขวา แล้วก็ copy image ให้เรามาที่ตำแหน่งนี้ของเรา แล้วก็คลิกวางในตำแหน่งที่เราต้องการ นี่ครับ Ctrl V เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาก็คือเป็น view สมมุติว่าหน้าจอนี้เราดูว่ามันเล็กไป แล้วก็คลิก view แล้วก็ full screen เลยนะครับ ใหญ่ขึ้น นี่จะเห็นเต็มตาขึ้นเยอะเลย ถ้าหากเราต้องการที่จะบันทึก แล้วเราไม่เห็นปุ่มบันทึก เราต้องเอา full screen ตรงนี้ออกก่อนนะครับ นี่ format ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าทำให้เป็นตัวหนาตัวเอียงนี่นะครับ นี่ก็คือเป็นตัวหนา นี่ตัวหนา นี่ทำให้เป็นตัวเอียง นี่ตัวเอียง หรือจะให้เป็นตัวขีดเส้นใต้ นี่ครับขีดเส้นใต้ นี่ครับ หรือว่าเป็นตัวขีดฆ่าเลยนะครับ นี่ขีดฆ่าเลย นี่ หรือว่าจะให้เป็นตัวเลขยกกำลังก็ได้ นี่นะครับ ยกกำลัง หรือว่าจะเป็นตัวห้อย นี่ตัวห้อย นี่นะครับ ลองมาเล่นคลิกเล่นดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ส่วนนี้ก็คือเป็นพวก format นี้ก็คือจะเป็นว่าให้ เป็นตัว ใหญ่ตัวเล็กนะครับ ปกติผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือเป็นการจัดกึ่งกลาง ซ้ายขวา สมมติว่าผมต้องการให้ข้อ4นี้อยู่กึ่งกลางซ้ายขวา นี่ คือกึ่งกลางนี่นะครับ โดยตำแหน่ง รายการเมื่อกี้นี้กับตรงนี้อันเดียวกันนะครับ นี่อันเดียวกัน ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ Table Table ก็คือเป็นการสร้างตารางนั่นเอง เราสามารถเลือกสร้างตารางตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นสร้างตาราง ผมต้องการตารางลงตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ก็คือเป็น 1 แถว 7 คอลัมน์นะครับความหมายนี้ นี่2แถว 3 แถว 7 คอลัมน์ อันนี้ 4 แถว 7 คอลัมน์ อันนี้ก็คือ 4 แถว 6 คอลัมน์นะครับ นี่พอคลิกปุ๊บเกิดมันก็จะขึ้นคอลัมน์มาแบบนี้ ตรงนี้คือเราอาจที่จะมองยากหน่อย วิธีการก็คือ คลิกตำแหน่งไหนก็ได้สักอันนึงนะครับ คลิก อันนี้จะคลิกยากหน่อยนะครับ อันนี้ นี่พอเป็นเมาส์กระพริบปุ๊บให้เราใส่ ตัวอักษรสักตัวหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ มองเห็นช่องง่ายๆนะครับ นี่ ต่อมาก็คือถ้าเราต้องการยืดก็คือกดยืดแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้จะให้ชัดยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะเพิ่มคอลัมน์หรือว่าแถวได้โดยการคลิกที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มแถว อันนี้ก็คือเป็น เดี๋ยวผมจะ ใช้สัญลักษณ์ที่ต่างกันไป นี่ครับ พอผมกดเพิ่มแถว นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการ นี่ จะมีการเพิ่มแถว ข้างหน้ากับเพิ่มแถวข้างหลัง ดูมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือเพิ่มแถว before ก็คือด้านบน อันนี้ after ก็คือข้างล่างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการลบแถว ถ้าเราต้องการลบแถวไหนคือคลิกที่แถวนั้นแล้วก็กดลบเลยนี่นะครับ นี่ต้องการลบแถวนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการเพิ่มคอลัมน์นะครับ ปัจจุบันผมอยู่ที่คอลัมน์นี้นะครับ คอลัมน์นี้ นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็น before นี่ก็คือกด after นะครับ ถ้าผมต้องการลบตัวคอลัมน์ก็คือคลิกเมาส์หนึ่งครั้งที่คอลัมน์ที่เราต้องการลบคือกดลบเลยนะครับ นี่ ถ้าผมต้องการลบทั้ง table นี้เลย นี่ครับ กดปุ่ม delete table นี่ ส่วนพวกนี้ก็คือได้อธิบายไปแล้วนะครับ ดังข้างบน อันนี้ก็คือเป็น undo นะครับ undo แล้วก็ redo ก็คือไปหน้าถอยหลัง เมื่อเราทำการ ใส่ข้อมูลที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ ต้องกดบันทึกทุกครั้ง แล้วกดปุ่มโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูที่เราได้ทำการเพิ่มไปนะครับ ก็คือกดที่เว็บไซต์ แล้วก็มาดู ที่แผนการตลาดของเรา นี่ครับ ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้ทำไปเมื่อกี้นี้ครับ สำหรับในส่วนของบทความก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ